ย่ำตรง มากับพอดีเหมาะไว้
แล้วได้สิเหียพ่อม
สิ สินลงเพื่อมี
สิเหียพ่อ
กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาเด้อกับสาวปื้มน้องปื้มนะคะ สาวลาว เนาะมื้อนี้กะ เฮ็ดเวียกแล้วเบิดแต่เนาะพักผ่อนเรียบร้อยกะช่วงบ่าย ได้ออกมาจอบเบิ่งข้าว เนาะ ประมาณบ่ายสามแต่ว่าแดดนี่ป๊าโถ อาทิตย์ต่อมาเนาะหลังจากที่เรามาจอบเบิ่งแล้วตอนนั้น เราก็สิได้มาจอบเบิ่งข้าวอีก แล้วเราก็สิได้มาหา เลาะเก็บ เก็บปูเก็บปลาจักหน่อยหนึ่งเนาะเก็บหอย เบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปเลาะเบิ่งข้าวกันเลยเด้อติดตามกันต่อไปเนาะไปเลย
เป็นสีแดง
สบายดีอีกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฟ้าโทแดดออกกันเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งหน้าเนาะ ได้สัมภาระไปพร้อม ไป ไปเลาะทางพุ่นกันเนาะ
อืม
ได้ไปเพชรจับกล้องให้มัน แดดค่ะเอาไปดู
ไปเลาะเบิ่งหน้าทั้งหลุมมาแล้วป้าสุกบ่เลยมาบัดนี้ ไวอะไรเนาะ ว่าสุกเลยเขาเฮาหาไวอะไรมา
ฮะ ใส่กุ๊กหน่อยเด้อ กันแดด
โอ
ป้าโท้ ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ
เป็นหัว้บ้าเหรอ
ไวไวไว ทิศยังอีกสองทิศเนาะ
ฮะ
ประมาณนั้นแหละคือสิได้เกี่ยว
ประมาณสองทิศเนาะ
อืม
เดือนหนาพอดี
ว้าเจะเบิ่งก็เลิกสาดไปพี่น้องเบิ่งฮะ หมากเขามันอยู่หลุมบ่
สีเนาะสารให้เพิ่นเบิ่งรอบเนี่ย
อ่ะ อ่ะ นี่ มันอยู่พื้นพุ
เพียงอันนี้ คือล้ม
อ่าตัว อิหยังอันนี้หมาบ่
จังว่ามาลงนอน
ก็มีเลยคนล่มใส่บ่จ๊ะ
แดดแดดอันนี้กะ มาแท้ๆบ่เสียง
เออมาคบกัน พี่เหรอพี่
เอาพี่วะ
เออ
โอ้สูง
มาตัว
เอาลงไป
ยังอีกประมาณสองเนาะ สองอาทิตย์
ประมาณนั้น เดือนสิบเอ็ดพอดี
อืม
เดือนกำลังเริ่ม กำลังเริ่มเขียน ไป
อ่าตัว กำลังเงิน หางเรืองได้หนึ่งพี่น้อง ไม่หมดเลยตอนนั้นยังสำราบอยู่
เฮามาตอนนั้นยังบ่ทันได้ออกเบิดเนาะ
อืม เออ ทิศหนึ่ง ทิศหนึ่งกันซ้ำนี่
ทีหน้าเฮาก็มาจอบ
อะไรน้ำเขาบ่หลายพอบ่เนาะ
โอ้พอดี
เนาะ
มันน้ำบกมันก็สิโป่ง
จังน้อยมันก็บกเนาะ
ฮะ
หน้าให้นี่ก็บกเลยยังแต่หน้าให้ใหญ่ โอ้เลาะไปหัวเลยหวยพุ่นเนาะ
แล้วถึง
เบิ้งไทยกวาดไปก่อน
ไปเพิ่นเบิ่งรถ
โอ้
มาเด้อมาเด้อ
เลียไป เลียไปก็เป็นซานบ้านเนาะตีนบ้าน
ครับสมัครคนเกี่ยวข้าว
เบื้องละเพิ่นก็เกี่ยวเบิดแล้ว
ครับสมัครคนเกี่ยวข้าวบ่
ก็ยังอยู่ เออยังอยู่จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งเกี่ยวเบิดแล้ว พี่ทั้งพี่โอ้ตกเกี่ยวหลายละ
ไม่โลดแล้วยิกแยงมันนั่นไป
เอาแล้วยังไปไปหลอกบางแงงยังบ่
เจ้าบ่เป็น
บ่นะ
อ๋อตัวเฮาปะ
ยันเขาจะเป่งหาติ
ทางจะเป็น
เขาเห็นเขาเขาเลือง เขาเห็นเขาเขาเลือง
ระวังล่มเด้อ
นี่เป่งนะสงสัยไม่แดง
<laughs>
เราเป่งให้โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ทีแล้วเลยบ่ ใครได้คอยเฮากับเรื่อง
ทายแล้วได้แล้วก่อน
เฮากับอวยน้อยหนึ่ง
เรื่องเบิดแต่หลัง
เออ เป็นไรปีนี่งามบ่ เนาะคือว่าใครแน่
ฮะ
เออใครแน่
คือได้ยินเสียงจักซับดาวจักซับบ่
เออ เออใครกว่าปีกาย บ่ได้หลอกไปทางหวยบ่
เนาะ แดดแดด
ยิ้มใจกล้องเนี่ย
แดดมากพี่น้อง ปะปะเราไปแทงหวยปะ โอ้มิดแยงเลยทางนั้น
ป้าด แดดออกมาแล้วบัดนี้
ไปโฮมไปโฮมก่อน
อืม เบิ่งมาเบิ่งหน้า โอ้เหลืองแหละนี่ก็
แดด เพิ่นเนาะแม่เพชรเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะแม่เพชรเฮ็ดหยัง
หอย
ว้าว
เด้น้อยแบบนี้เด้นี่
ว่าสิไปเก็บหอยเบิ่งเก็บหอยมาเลี้ยงคนก่อน <laughs> มาพี่เด้อมาพี่เด้อไปเด้อไปเด้อมาอากาศครึ้มพอดีปะปะพาพี่น้องไปเก็บหอยกันเด้ออยู่หนองห้วย <laughs> บ่มันท่วมนาน้องปื้มมันเนาะไปเปลี่ยน
ไป
สบายดีเด้อแม่เพชรเด้อ
หน่อยก่อนยังบ่มีมือ
ยังบ่มีมือบ่ <laughs>
ล้างมือ
เสียงเพิ่นตัดข้าวเนาะแต่แต่
สบายดี
โดยสบายดีได้หอยมาแล้วสองสามล้านหน่วยเราก็สิไปเก็บหอยแล้วสิไปถ่ายสินก็ได้ย่านส่งเปียก
อันนี้เป็นตรงเด้อตรงป้า
โต่งต้อนของคุณป้าว่าแต่สิมีให้เราอยู่บ่เด้เนาะหอยเราเก็บน้ำมันเลิกๆคือว่า
อืมป้าป้า
จะมาลงตัวเราจ้ะ
ป้าขอหลายๆมันลง
ป้าเรากำลังย่อโต่งเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นย่อก่อนสิได้บ่เนาะโต่งต้อนบ้านพี่น้องกะ
ความว่าเอาปลามาต้มก่อนมาส่องมึงเอ้มาถ่ายมึงเหมือนมาส่อง
ว้า
อืม
อ่าตัว
อืมโย่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
เอาทบสินก่อนแป๊บนึง
เออมันจะปู คือมันเต้นแบบเดียวแบบแบบ
เด้ใบไม้ถมมันเนาะ
ลงมายามเช้านี่ก็ได้ได้เตะก็ได้
มันลง
นี่ก็ได้นี่ได้มันก็ลงนี่ได้ที่ผมที่ได้ปลา
นะ น้ำขอนแล้วมันลงเนาะ
เออมันดี
บื้นตามไหนาลงมาถึงพุ่นนะอืมใบไม้
อะไร
เห็นอยู่บ่ปื้ม
ยังไปถ่ายสิน อาจารย์ทรงคนเปีย
โอ้
ไปถ่ายรูปปึ๊บ ยันตก
เอาคือเอาก่อน
ป้าทุกมันกำลังลงไงเนาะ
อืม
ว้าวว้าว กักอลีย้อน <laughs> จับไอ้เพชรจับ
จับบ่ จับ เอาขี้ใส่โลกบ่เออบอก เออ
อ่านางปื้มกับป้าเพิ่นย่ำตรง มากับพอดีเหมาะไว้
แล้วได้สิเหียพ่อม
สิ สินลงปื้มมี
สิเหียพ่อ
เลยป้าดีใจเพิ่นเลยป้ามาว่าสิน
ยังส่งอยู่ได้นะก็ได้
สิน สินรถว่าซั่นโอ้ย
ยังส่งอยู่
นี่อ่าตัว ปลาตัวใหญ่นี่ คักคักคัก ทั้งหอยทั้งปลา พี่น้องเอ้ย
วางน้ำล้าง โอ้ยตามัน
นะ ทิมบ่
นี่นี่ไม่เผ็ดนี่
มันเก็บเอาหอยมัน
เดี๋ยวตามหอยไปเลย
เด้เราบ่มันตึ
เชียงป่า เป็นพระราช
ก็แสนเนาะ
เราก็เก็บเอาแหละ อ่าตัวใส่หวย ลงมาบนเลยพี่น้อง
เต้นไม่ได้ แล้วเต้นแล้วต้องง่ายหนึ่ง
ได้เก็บเอาหอยค่ะ งมเอาหอยค่ะ เห็นบ่
โอ้
หน่วยบางใหญ่หนึ่งบ่
ที่นี่
โอ
เอาตอนนี้โมเมน
้
คือนักคนขี้เดียจ โอ้ปลาเต็ม
เออ ตัวน้อยยากสูง
เป็นแมนแมนแท้เลยเนาะ เห็นอยู่บ่ พี่เรามันพี่มันบัง
ลงมาเลิกแต่ว่ามันสิเกิด
เออ
ไปแล้ว
กระปูบ่ฮะ อ่ากระปูตัวบักใหญ่นะ
มาเด้อจีกับปูเด้อเออเออเออ
พี่ยับมาพี่มันบังอ่ะนะ
เออ เออ เริ่มดิมึงเอา
มันบังไม้ฮะ
เร็ว
บังไม้ตำหน้าผาก
โว้เลิกกันแล้วทั้งวันนี้ของเห็นปะ
อืมเลิกเติบได้
เออ
อร่อย
โอ้ทั้งนั้นก็เจ้าก็ตัดเขาจังตัดอีตัดอีจัง
เห็นปลาเต้น
เลิกแล้วเนาะทางพี่
อืม
เดสายน้ำก็พี่น้องเอ้ยผม สายน้ำไหล เด้
เต็มอยู่บ่มันมันหอยตายเนาะ
กะมันล่า
<laughs> ระวังสิเหียเด้อ ยก <laughs> แต่ก็เก็บ เก็บเก็บเอาแถวน่ะแถวก้นโต่งนะ
เราทั้งทั้ง
เออ
เราจะไปทางพุ่นอีก
ไปมาค่าแล้วก็จะบ่หลอกมาถึง
มันบังก็บ่เห็นกันเนาะ
เออบัง
โอ้ลูกปลาหน่อยเนาะ
ได้บ่
คือบ่
ไปงมมอยได้บ่
ทับเขาดอก
นี่หลอกกันมาพี่ค่าแต่นะ เด้ได้สองหมากแล้วเด้ อืม มันเนาะ
นะคะ
พี่ยับมาใกล้ๆพี่มันยังไงมัน
เก็บไปเก็บมาบ่ได้
ใกล้โพดนะ
ว้ายปลาเต้นปลาเต้น
เอ้
ไปเราต้องพูดไป
ไปเราขึ้นมา
เหยียบกาบหอยเด้อบอกตัวเองพร้อม <laughs> แตะมาวันนี้ จงเข้า ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
คนปากเป่งกันเลยไปบ่ได้ดอกบ่ความไปสัก มันหล่ม
ลาดเด้อ
เออมันหล่มแล้ว ลงบ่ได้ไป ไปไปเบิ่งในบนปากเป่งอันนี้ได้มันหมักมีไหนนาน
นี่เดี๋ยวเขาจะ
อ่า
สูงสูง <laughs> ไม่อยากบ่อยาก
เด่นนี่เขาไปนี่
ต่อไปต่อ
ปิดหน้ามาแต่กล้องนึกว่าเราเห็นแต่ทางขาง เห็นว่าไรป้ากะ
บ่อยากอ้างเลยเนาะไป
มาขึ้นทางอ้างมันสิเต้นไป <laughs> เออในนี่ อันนี้ก็พอดีแล้วเนาะเผื่อมันปก
ว้าว หล่มครับใช่เนาะ
ฮะ เออ
โอ้ยป้าลูกป้า
ป้านะ เป่งอยู่แล้วนะหันนะ
เต้น
หอยบ่เห็นบ่ในปากเป่งนะ
ไหลเนาะ
พอดีแล้ว ไรก็อย่าไปตอกมันให้มันเผื่อมันบกมันบ่อยากสุกปานใด
แล้วมัน
มีบ่หอยนั่น เออ ข้อยบ่ได้ไปนะข้อยจะนะไกลแน่เด้อพี่น้องข้อยย่านพลาดข้อยลาบแล้วก็พลาดมื้อนะ เจ็บ ลางปลาเต้นออกแต่คุเด้อ <laughs> ไปมันสิค่ำ จะขึ้นเทิงเถียงแม่แดงนี่มันมีเวลาไปนะ
อย่าไปอย่าไปไป เออ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อือ
อู้
เบิ่งค่ะบ่ไร
ว้าว
อ่ายามตอนป้าเพิ่นก็เอาให้ เพิ่นบ่ได้เอานำซ้ำ เอาให้มากิน
ใส่กันเด้อใส่กันเด้อ มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดหยังกินดีเนาะ ใส่อันนี้เราบ่
บ่ไล่ยุบ เอาแต่ปลาตีออกอย่ามันเต้นไป เออปู
หือ
เออมัดโลดมัดแล้วก็เอาใส่คุก็จะมันเต้น ยังให้เบิ่งนะ
หาปลาก็เป็นเด้อเห็นว่าก็ได้
เออฮะนางปลื้มได้ปลาหลายบ่ได้ปิ้งมากินมื้ออื่น
ฮ่าปิ้งร้อนๆตำบักหุ่งเนาะ
อืม
หาหลายหายใจบ่ออก เรียบร้อย เดี๋ยวโอเคซั่นเนาะพี่ๆเนาะมาฮอดนี่นะเฮาก็ค่ำลงแล้วเนาะเวลาเฮาเฮาสิเลาะขึ้นไปเถียงอาอีกเนาะเดี๋ยวน้องปื้มกับแม่เพชรก็สิขอตัวกันเด้อได้หมกปลาแล้ว <laughs> เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของน้องปื้มเนาะขอให้โชคดีมีชัยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจต่อไปเด้อบ๊ายบายสบายดี